สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำมือใหม่ในการถ่าย Vlog หรือว่า Vlog นะฮะแล้วจากใครจะเรียกกัน Vlog นี่ย่อมาจากตัว V นี่คือวิดีโอนะครับบวกกับคำว่า blog มาเลยกลายเป็น Vlog หรือว่า Vlog หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Vlog ก็ได้นะครับแล้วจะเรียกกันเนาะวันนี้นะฮะวิธีการถ่าย Vlog ง่ายๆแบบพื้นฐานเลยสำหรับมือใหม่นะครับเวลาที่เราไปถ่ายทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยนะอย่าลืมว่าเวลาที่คนดูเนี่ยดูเรา เขาจะดูผ่านหน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะเขาจะเห็นอยู่แค่นี้นะครับเขาไม่สามารถมารับรู้ความรู้สึกอะไรได้มากเท่าเราได้กว้างเท่าเราอย่างเราตอนเนี้ยผมเห็นรอบด้านเลยนะฮะโอ้โหบรรยากาศสวยงามลมเย็นแต่คนดูอ่ะจะเห็นแค่ในกรอบดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องสื่อให้คนดูเขารู้เนี่ยก็คือความเข้าใจในการเล่าเรื่องของเรานะฮะจริงอยู่เราไม่อาจจะสื่อความรู้สึกว่าลมเย็นแดดอ่อนๆอะไรแบบนี้ออกไปได้แต่เราสามารถที่จะสื่อความเข้าใจให้คนดูเขาเข้าใจได้ง่ายๆสามารถที่จะดูไปแล้วปุ๊บโอ้พอถึงตรงนี้เห็นภาพแล้วเข้าใจพอถึงตรงนี้เราอธิบายเราก็เห็นภาพอีกแล้วเข้าใจนะฮะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้นะฮะเป็นตัวอย่างที่ผิดนะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันก่อน ก็เป็นสวนสาธารณะที่บรรยากาศดีมากเลยนะครับด้านซ้ายผมเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะส่วนด้านหลังผมนี่ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเป็นที่ลงไปให้อาหารปลาแหละนะเวลามีงานลอยกระทงอะไรเขาก็จะมาลอยกันตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีอาหารปลาขายอยู่ด้านบนนะก็สามารถที่จะพาครอบครัวมาซื้ออาหารปลาลงไปถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับส่วนด้านขวาผมเนี่ยก็คือเป็นสนามฟุตบอลนะฮะที่เห็นอยู่นี่ก็เอาไว้สำหรับให้เด็กๆมาซ้อมฟุตบอลกันนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายอีกนะฮะนี่ด้านกลางผมนี่เครื่องออกกำลังกายนะก็เอาไว้สำหรับมาเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายหลังเลิกงานแล้วก็แม่น้ำแม่กลองนี้นะฮะก็บรรยากาศสวยมากเลยตอนนี้เป็นพระอาทิตย์กำลังตกนะครับแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยนะฮะถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติล้อมรอบนะซึ่งถ้าใครมานี่ต้องหลงรักแน่นอนนะครับ หลังจากดูตัวอย่างกันแล้วนะครับพวกเรารู้สึกยังไงกันบ้าง รู้สึกเห็นแต่หน้าผมใช่ไหมรู้สึกว่าหน้าผมนี่แม่งบังเต็มจออยู่กลางจอเลยนะฮะเห็นแม่น้ำก็ติดหนึ่งนะฮะเห็นไอ้ที่ลงไปให้อาหารปลาก็ติดหนึ่งเห็นสนามฟุตบอลก็ติดหนึ่งนะฮะโอเคอ่ะอาจจะเล่าแล้วแบบเล่าแล้วฟังเพลินๆแต่ไม่เห็นภาพนะฮะใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนี้กันครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นสวนสาธารณะที่บรรยากาศดีมากเลยนะครับด้านซ้ายผมเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะส่วนด้านหลังผมนี่ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเป็นที่ลงไปให้อาหารปลาแหละนะเวลามีงานลอยกระทงอะไรเขาก็จะมาลอยกันตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีอาหารปลาขายอยู่ด้านบนนะก็สามารถที่จะพาครอบครัวมาซื้ออาหารปลาลงไปถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับส่วนด้านขวาผมเนี่ยก็คือเป็นสนามฟุตบอลนะฮะที่เห็นอยู่นี่ก็เอาไว้สำหรับให้เด็กๆมาซ้อมฟุตบอลกันนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายอีกนะฮะนี่ด้านกลางผมนี่เครื่องออกกำลังกาย นะก็เอาไว้สำหรับมาเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายหลังเลิกงาน แล้วก็แม่น้ำแม่กลองนี้นะฮะก็บรรยากาศสวยมากเลยตอนนี้เป็นพระอาทิตย์กำลังตกนะครับแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยนะฮะถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติล้อมรอบนะซึ่งถ้าใครมานี่ต้องหลงรักแน่นอนนะครับ เป็นไงฮะดูดีกว่าเยอะไหมนะฮะดูดีกว่านะครับแล้วก็คนดูสามารถเห็นภาพตามไปด้วยนะฮะก็คือเวลาเราไปถ่ายอะไรเนี่ย เราก็ควรจะเก็บภาพถ้าเผื่อว่าเราจำได้นะเราก็เก็บภาพในสิ่งที่เราพูดไว้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ไว้ใน insert นะเขาเรียกว่า insert นะครับหรือว่าแทรกภาพแทรกวิดีโอลงไปนะหรือว่าจะเป็นรูปถ่ายก็ได้นะเราถ่ายรูปมาแล้วก็เอามาแทรกไว้คือง่ายๆอ่ะเอาให้คนดูเห็นภาพแล้วก็เข้าใจตามเราทุกความ สนุกทุกๆความที่เรามีความสุขเนี่ยเราให้คนดูเขาเห็นภาพด้วยนะครับจริงอยู่อ่ะแม้เราจะส่งความรู้สึกแบบอากาศเย็นลมเย็นสบายแดดอ่อนๆเนี่ยออกไปไม่ได้ก็จริงนะครับนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องสื่อให้เขาเห็นภาพนะครับอย่างน้อยเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมที่เขาดูเนี่ยให้เขาเห็นด้วยว่าเราไปเจออะไรมาเราพูดถึงอะไรแล้วสิ่งนั้นมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้สามารถที่จะเลี้ยงคนดูจนจบได้นะครับเพราะว่าพอเราดูแล้วเราเข้าใจนะเราก็รู้สึกมีความสุขตามนะฮะแล้วก็ถ้าคนดูดูคลิปจนจบมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ช่องของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไวนะฮะโอเคก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับสำหรับใครที่ทำสาย Vlog อยู่นะฮะก็สู้ๆทุกคนครับนะ